ยังอืดอยู่
อืดชิบหายเลย
หยุดไป ห้าปีกว่า ในห้ายก อ่ะวันนี้ยังไงบ้างฝากขอโทษอะไรบ้าง
ขอโทษครับอืดมากเลยฮะ
แฟนคลับเรารออยู่เยอะ
อยากยืดยาดมันขี้เกียจ เราก็ล้มทับกันหลายรอบแล้วนะมันแพ้ได้ลูกไหลวันนี้
โอ้โหสิเดินซุกแมงแล้วเนาะ
เข้าไปลงหลังมั้ง
เออลงล่างเหรอยกสามยกสี่
ราคามันก็ได้ได้หรอเอาผมไปพอเนาะ
ต่อยมวย
แต่ราคาเนี่ยก็อยู่ฝั่งใบเหียก่อนจะขึ้นไปยกแต่เรานี่ก็ถือว่า ยังว่าหักล้มนี่ น่าจะผ่านเรามองว่าผ่านนะแต่กรรมการไม่
ผ่านนะ ไม่ไม่เล่นด้วย
ไม่ให้อ่า อ่ะสุดท้ายไฟต่อไปยังไงบ้างน้ำหนักอะไรยังไงบ้างเนาะ
ไม่รู้แล้วต่อยมวยอย่างนี้
ยังเหนื่อยอยู่นะ
ต่อยมวยอย่างนี้
เสียดายได้ละสี่แล้วแสนเนาะ
เกือบได้อาชีพเนาะ
ถ้าสี่จะแสนเนาะ
ขี้เกียจมา
เนาะ
อ่าขัดขาลูกๆเลยอ่า
ศูนย์ไหนกับว่า
ศูนย์เรา
บอกบอกว่า
นาน
ไม่พอใจพนันตัวเองครับบอกว่ายังอืดอยู่
อะไรเดิน อะไรเดินกันเลยเนาะ
แต่ว่าลงไปแล้วเนี่ยมัน
อืม
มันน่าจะ นี่ไง
ว่าจะปิดกล้องบ่ อะไรเนาะ เอาไว้ลงล่างยกสามเนาะลงจังยก
อืม
ไปนอนก็ต้องเข้าตื่นไป
เออพี่กรณ์มาคนละกู
เอาไป
นะครับแต่ต้อง บอกว่า
ของเราถูกต้องมา
มั่วมั่ว
โอเคโอเค
ใช่โอเค
Yeah, one two โอเค
ไม่ใช่
อ่า
นี่ครับเสียงบาเฮียนี่บาเฮียนี่พูดภาษาไทยไม่ได้นะอังกฤษนี่ก็ไม่ได้เพราะพูดภาษาบราซิล ก็ นี่ครับบาเฮีย
สบายเยี่ย
อ่ะก็ทำความรู้จักกันไปแล้วครับสำหรับบาเยียด้วยครับ
จังหวะล็อก มันแน่นเลย
นี่มีคาด้วย
นี่นะถ้าไม่มีเหตุการณ์ตรงนั้นนะต้องได้อัดฉีดมั้ง
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างนั้นมันไม่มันไม่ยอมรับกันนะมวยอย่างนี้มันตกแล้วมัน
เดี๋ยวไปดูนะครับ
ไปโอเค
อ่าเมื่อกี้ก็ไปถามแล้ว